เดิมทีเดียวกลุ่มของเราเนี่ยใช้สีเคมี ต่อมาเราผ่านการอบรมของ ภาคส่วนรัฐใช่ไหมคะของอุตสาหกรรมของพัฒนาชุมชนของพาณิชย์ว่า เทรนด์ของโลกมาเปลี่ยนไปเป็นเทรนด์ของสีธรรมชาติค่ะ เราก็เลยเอาองค์ความรู้ของการย้อมสีธรรมชาติ ที่มีแต่ดั้งเดิมเอามา ต่อมาเราได้พัฒนา การย้อมสีธรรมชาติ โดยการเอานวัตกรรมการย้อมแบบเอนไซม์เข้ามาผสมผสานกับการย้อมแบบโบราณค่ะ คือการก่อหม้อคามแล้วก็การย้อมเอนไซม์คาม แล้วก็ย้อมมหาดรวมทั้งอัญชันด้วยค่ะ ซึ่งเราเอาองค์ความรู้มาจากกลุ่มเครือข่ายของเรา คือกลุ่มบริษัททางรักค่ะเพราะว่าเขาทำเอนไซม์สมุนไพรอยู่แล้วนะคะ แล้วเราเลยเอามาผสมผสานการย้อมสีธรรมชาติด้วยเอนไซม์และการย้อมแบบโบราณดั้งเดิมค่ะจะมี
ที่มาทำน้ำเอนไซม์เพราะว่าเคยทำงานอยู่ที่ประเทศเยอรมันได้ความรู้มาจากคุณหมอท่านหนึ่ง แกทำเกี่ยวกับเอนไซม์ก็คือการหมักไวน์ ดื่มเพื่อสุขภาพ ก็เลยทดลองทำแต่เราก็ทำเป็นเอนไซม์เพื่อจะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ ปี 2009 เริ่มหมักที่เยอรมันได้สูตรจากคุณหมอ ก็แนะนำว่าให้ใช้ผลไม้เพราะว่าที่นู่นมันจะหน้าร้อน4 เดือน จะใช้พวกผลไม้ที่มีสีแดงก็จะเป็นพวก เชอร์รี่แอดเบีย สตรอเบอรี่แล้วก็โยฮันเดเบียของที่นู่นนะคะก็เลยมาลองหมักดูด้วยที่ตัวเองมีสุขภาพไม่ค่อยดีฮอร์โมนผิดปกติ ก็เลยมาหมัก เริ่มต้นเราจากทำตัวดื่มก่อนค่ะสมุนไพรที่ดื่มปรับสมดุลในร่างกายแล้วเราก็มาทำเป็นสเปรย์คลายกล้ามเนื้อ ต่อมาเราก็ทำสกินแคร์ก็จะเป็นพวกแชมพูครีมนวดผม สบู่ล้างหน้ารักษาฝ้าโลชั่นแก่นมหาด แล้วก็สบู่เหลว แล้วก็ครีมบำรุงหน้าเซรั่ม ย้อมผ้านี้เราเห็น เรานึกถึงแบรนด์ที่เยอรมันออฟฟรอมเขาจะใช้ สีจากต้นไม้จากใบไม้เหมือนญี่ปุ่นเขาจะทำแบบธรรมชาติจริงๆพอเรามา นำเอนไซม์ของสมุนไพรแต่ละตัวมาทำเป็น โลชั่นเป็นเครื่องเราเห็นสีของมัน เราก็เลยทดลอง เอามาย้อมดูเราก็ทดลองจาก เส้นด้ายเยื่อไผ่ มาย้อมผ้าเพราะว่าฝ้ายไหมก็มีแล้วเราก็เลยว่าลองเอาเยื่อไผ่ดูเพราะเยื่อไผ่คุณสมบัติของเขาใส่แล้วจะไม่ร้อนจะคล้ายๆลินินแต่จะไม่ยับนะคะแล้วก็เส้นเล็ก เบาด้วย ก็เลยมาทดลองทำ จากที่เราทดลองทำแล้วเราได้ผลตอบรับเราได้ผ้าที่ จากเยื่อไผ่ มาย้อมจากแก่นมหาดเราทดลองเริ่มต้นแก่นมหาดอัญชัน แล้วก็คราม รู้สึกว่ามันสวยแล้วก็ใส่แล้วมันไม่ร้อน แล้วไม่ยับก็เลย เริ่ม หาสมุนไพรตัวที่ทำสีนะคะ ตัวที่ทำสีอย่าง ต้นไม้หรือว่ากิ่งไม้ใบไม้ตัวไหนที่ทำสีเราก็มาหมักเป็นเอนไซม์
คือของเราเป็นสีธรรมชาติ 100% ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 การย้อมเอนไซม์ทำให้คนใส่ ทำให้คุณบัตรคือมันมีสมุนไพรอยู่ในตัวสีใช่ไหมคะ มันจะทำให้ผ้าของเราเนี่ยใส่สบายแล้วก็ มีรักษา คือคามน่ะมันจะเป็นตัวรักษา คือป้องกันไอ้รังสีของ UV ได้ฉะนั้นมันจะป้องกันการเป็นมะเร็งที่ผิวหนัง สีของเราจะไม่ตกนะคะเพราะว่าการย้อมเอนไซม์เนี่ยมันมีข้อดีอย่างนึงถ้าเราล้างสีให้เกลี้ยงเนี่ยสีจะไม่ตกเลย คือการเอาไปใช้ต่อเนี่ยลูกค้าจะไม่มีปัญหาเรื่องสีตก เข้าไปชมสินค้าเราได้นะคะที่เพจ Facebook เพจที่ผ้าทอมือผาสิงห์ 0864378251 และ 0810545506